กัดนะ วัด โดน
สวัสดีครับนะผมทีมงานเรื่อยเปื่อยตกปลาข้างทางนะครับ วันนี้ผมมาทำธุระแถวมีนบุรีนะครับ พอดีมีเวลาว่าง2ชั่วโมงนะครับ ช่วงเย็น ก็เลยอยากออกหมายตีปลาคลองครับแนว Street Fishing นะครับ ก็เลยชวนนากิฟ ทีมงานเรื่อยเปื่อยมีนบุรีนะครับที่อยู่โซนนี้
ประเด็นมันคือแบตกล้องไง
พา
แบตกล้อง
ออกหมายนะครับ เดี๋ยววันนี้มาติดตามชมผลงานนะครับ ว่าจะมีผลงานให้นานาชมไหมครับ
ถ้ามีตัวเอาอยู่แล้ว แอคแบบนี้ไม่เคยเจอ กัดนะ วัด โดน เรียบร้อยว่าช่อนคลอง นะ กัดเบามากอ่ะ นี่นะครับ คลองมหาชนเลยนะครับนะ ปลาไซส์อ้วนๆเลยนะครับ กัดแบบไม่ระแวงเลยนะครับ เต็มปากครับนะ กบยางเลื่อยเปื่อย V1 นะครับสีแดงครับฝากไว้ด้วยครับ แต่กัดเบาจริงกัดเบาแบบเบาจัดเลยอ่ะ คือ
แล้วกัดรู้สึกว่ากระตุก
ตุ้งนี่นะ
แล้วก็หยุด
ตุ้งนี่นะงงมากเลย
แล้วก็ไม่วิ่งต่อด้วยนะ
โอ้แต่ไม่ขายเลยนะกัดอ่ะ กัดได้คืออมเลยอ่ะ กัดใกล้ๆเลย ถ้ามีตัวนี่ยังไงก็กัดเลยนะ มันน่าจะไม่เคยโดน action อะ action เนี่ย คือกัดแบบไม่เคี้ยวเลยอะ
อืม ฝั่งทางนู้นน่ะเราต้องเดินเอ้ยเราต้องขับรถข้ามมาเข้าอีกทางหนึ่ง
อ๋อแล้วนี้เราเดินไม่ได้ใช่ไหม
มันมีทางไปไหมมีทางขึ้นไหมครับ
อ๋อไม่มี <laughs> ไม่
ถ้ามันปีนขึ้นได้ก็น่าเดิน
มันก็น่าจะปีนอะลองไหมล่ะ
ลองดู
แต่ตรงนี้น่าโดนนะ ข้างหน้า
เพราะว่าส่วนมากมากันก็มาถึงกันแค่นี้แหละ
อ๋อ
ก็จะมีอยู่ บางกลุ่มที่เข้ามา มาต่อสายไฟตรงนี้
ถ้ามีตัวยังไงก็โดนเลยผมรับประกันเลย
เพราะถ้าผมมาคนเดียวผมก็ติดแค่นี้แหละ
แบบมันกัดไม่เคี้ยวเลยนะ
ใช่ครับ
มันกัดแบบเอาเลยอ่ะ ไม่คงไม่คายไม่อะไรเลย โอ้ขึ้นได้ไหมเนี่ย สูงจัด
เดิน
อ๋อรู้ว่าทำไม
กิ่งไม้ตรงนี้
เออว่ะ เอ้าเบ็ดว่าง เฮ้ย
ครับ
เดี๋ยวนะ อ๋อนี่ตัวนี้ได้ สบายเลย ได้ ดันกิ่งไม้หน่อยหนึ่ง ฮะ อะไรนะ
สะพานขาดอีกแล้ว
เว้ย ปกติคลองวันนี้มันจะกัดเคี้ยวๆหน่อยนะ
ใช่
จากที่ผมเคยตกแต่นี่แบบว่า
มันไม่ค่อยมีคนเดินเข้ามาด้วย
ตุ๊บอยู่เลยอ่ะ กลัวแล้วขยับ อยู่เลยอ่ะ หลุดได้ไงวะ ขยับอยู่ตอนนั้นนะแต่กัดไม่เคี้ยวเลยนะ โหเล็กจัด เล็กจัดเลย เล็ก เล็กจัด อมมิดเลยส่งเนียนๆเลย อ่ะนะตี อะไรไหม ไซส์เล็กๆนะครับประคองกับยางเลื่อยเปื่อย สีแดงนะครับ ดีมากฮะ
หลังไอ้หลังไอ้เนี่ย ที่เปล่า
ตัวนั้นน่ะน่ามีตัว
มีตัว
นั่นน่ะ โอ้ยลึกไอ้กลางเกิน เอาให้ได้เอาให้ได้ ใหญ่นะ อยู่ตรงไม้พอดีฮะ
มิดคอเลย
<laughs> ส่งแป๊บเดียวนะ ใส่ดีใส่ดี นี่อยู่ตรงป่าพอดี
อยู่นี่พอดีเลย
กบยางเลื่อยเปื่อยสีอะไรครับนะ
สีแดงครับผม
สีแดง
เต็มปาก
ใส่ดีนะ
ลงคอ
อยู่อย่างนี้เลยนะ นี่ครับกัดตรงนี้เลย
ดูนี่
ปลานอนอยู่ตรงเนี้ย สุดยอด ดอก <laughs> กบยางเลื่อยเปื่อย ตีแนว Street Fishing กัดนะ กัดนะ เรียบร้อย นี่ครับปลาช่อน นี่นะครับ ช่อนเล็ก วัดหลุดพอดีนะครับ กบยางเรื่อยเปื่อย V1 ครับฝากไว้ด้วยครับ